ดินบริเวณตรงริมนี้ ของล็อกนี้นะเพื่อนๆเนี่ยตลอดแนวเลยนะครับ ตรงนี้จะโคก แล้วดินเนี่ยมาลาแห้งครับแข็งมากเนี่ย ดินมีความเป็นกรดเป็นด่างสูงนะเพื่อนๆตรงเนี้ย แต่ริมนู้นนะครับดีค่อนข้างดี ทีนี้ผมก็จะมาปรับสภาพดินบริเวณริมนี้นะเพื่อนๆ ผมก็จะมาเทนี่เลยนะเพื่อนๆ ทรานส์ฟอร์มซอย นี่นะครับหนึ่งถุงหนึ่งกิโล ผสมน้ำได้ สองพัน ลิตร สารปรับสภาพดินครับผมก็จะมาเทบริเวณที่น้ำไหลนะเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็เทไปเลย ช่วยปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินนะเพื่อนๆทำให้ดินร่วนซุยนะครับนี่ ใส่ไปเลยครับ หรือเราจะผสมน้ำและตั้งถังหยดก็ได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจทำแบบนี้เลยดีกว่าง่ายดี ให้ไหลไปตามน้ำ แล้วก็หมักฟางมาในตัวครับ มีสมุนมาช่วยดูด้วย สังเกตที่สีน้ำนะเพื่อนๆเนี่ย สารปรับสภาพดินก็ไหลมาตามน้ำที่เราปล่อยลงมานะครับ ก็ไหลไปไหลไปเห็นไหม สีน้ำจะมีความแตกต่างกันนะ จะช่วยให้ดินของเรามีความร่วนซุย ข้าวจะได้แตกกอดีนะเพื่อนๆแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศ เพราะครั้งนี้ผมใส่กขอ หกสิบเอ็ดนะเพื่อนๆเขาว่าไม่ทนหนาว นี่นะครับ ผมก็มาลองกันเลยให้ดู เดี๋ยวก็รู้นะครับหมู่หรือจ่า